เราจะมาทำความเข้าใจ ในเรื่องของ OBD2 นะครับ OBD2 นะ On Board Diagnostic นะครับ เป็นระบบวิเคราะห์ เครื่องยนต์ หรือระบบ ต่างๆในรถยนต์ประเภทหนึ่งนะครับ นะฮะอันนี้จะเป็นภาพรวม ของเรื่อง OBD2 ครับก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่อง Scan 2 โดยตรง เพราะว่า OBD2 เนี่ย ก็เป็นระบบหนึ่ง ที่ฝังตัวมากับสมองกลรถยนต์ แล้วก็จะต้องมีเครื่องมือชนิดหนึ่งที่เข้าไป เชื่อมต่อกับสมองกลรถยนต์ได้นั่นก็คือเครื่อง Scan 2 หรือเรียกกันว่าสแกนเนอร์นะครับ จากแผนภาพเนี่ยนะครับ จะเป็นภาพรวมโดยรวม ฟังก์ชันของเรื่อง OBD2 เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ส่วน ส่วนแรกๆนะฮะก็เรื่องของ General Function ส่วนที่ 2 จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันการวิเคราะห์ แล้วก็ส่วนที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องของฟังก์ชันพิเศษ ซึ่งจะ เข้ามาทีหลัง นะเป็นส่วนที่เพิ่มเติมมาทีหลังนะครับ ทีนี้ OBD2 เนี่ยมันมีความเป็นมายังไง แต่เริ่มเดิมทีเลยเนี่ยครับ OBD2 เนี่ย จะกำเนิดมาจากสหรัฐอเมริกาเป็นผู้กำหนดมาตรฐานตัวนี้ขึ้นมา เพื่อ ควบคุมในเรื่องของการปลดปล่อยมลพิษหรือเรื่องสิ่งแวดล้อม เพราะว่ารถที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีปริมาณเยอะมาก ก็มีการปลดปล่อยมลพิษออกมา ปริมาณมหาศาล ประชาชนของอเมริกันอยู่ประมาณ 260 ล้านคน ถ้าเฉลี่ย 2 คนมีรถ 1 คันก็ 130 ล้านคัน หรือตีให้น้อยกว่านั้นก็100 ล้านคัน 80 ล้านคัน ซึ่งก็ถือว่าเยอะ เทียบกับเมืองไทยนี่ก็มีอยู่ประมาณ 10 ล้านคัน นะก็ต่างกันค่อนข้างเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในที่สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็เลยกำหนด ไอ้ตรงนี้ขึ้นมา เรียกว่า OBD2 Protocol นะข้อกำหนด เกี่ยวกับเรื่อง Onboard Diagnostic นะ ตอนแรกเลยเนี่ยก็ใช้เป็นมาตรฐาน OBD เฉยๆ นะแต่ว่าก็ไม่เป็นที่แพร่หลาย ก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็กำหนดขึ้นมาใหม่ มีการวิวัฒนาการขึ้นมาเป็น OBD แล้วก็เป็นเวอร์ชัน2 ก็คือ 2 เพื่อที่จะบังคับใช้กับรถยนต์หรือผู้ผลิตรถยนต์ ที่ต้องการจะขายรถให้สหรัฐอเมริกา พูดง่ายๆคือรถทุกคันเนี่ยครับที่วิ่งในอเมริกา ต้องมีระบบนี้อยู่ และต้องอยู่ภายใต้ข้อกำหนดพื้นฐานต่างๆ ที่จะพูดถึงนี้นะครับ ก็คือในเรื่องของ General Function เนี่ยยังไงก็ต้องมีนะครับ ตัวแรกเนี่ยครับฟังก์ชันทั่วๆไปเนี่ย OBD2 ยังไงก็ต้องมีนะครับ เป็นข้อกำหนดพื้นฐานที่จำเป็นต้องมี ส่วนในเรื่องของ Diagnostic Function เนี่ยอาจจะ มีแต่ไม่ครบ แต่ก็ต้องมี แล้วสำหรับเรื่องของ Special Function ก็ไม่จำเป็นต้องมี มาตรฐานของ OBD2 ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะพูดถึงสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก เพราะฉะนั้นในฟังก์ชันพิเศษเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเสริมขึ้นมา ก็ในเครื่องสแกน 2 ก็ไม่จำเป็นต้องมีฟังก์ชันนี้ก็ได้ นะก็มีแค่ฟังก์ชันพื้นฐานคือ General Function กับ Diagnostic Function ก็พอ เรามาดูในเรื่องของ General Function กันเลยนะครับนะในเรื่อง ฟังก์ชันทั่วๆไปตรงนี้นะครับนะ เมื่อกี้เราก็ได้เข้าใจพื้นฐานที่มาในเรื่องของ OBD2 แล้วนะครับ จะเน้นในเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก เรามาดู General Function นะครับ จะเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมจริงๆในหัวข้อแรกนะครับ จะพูดถึงเรื่องของ Fuel System Status นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่พูดถึงเกี่ยวกับระบบ เชื้อเพลิง ระบบสถานะของเชื้อเพลิง อุปกรณ์ต่างๆของระบบเชื้อเพลิง อย่างเช่น ตัวถังน้ำมันก็จะต้องมีระบบ ปล่อยไอ ระบบ EVAP นะฮะแล้วก็ระบบ หลังจาก ออกจากถังน้ำมันมาต้องมาผ่านตัว canister หรือถังดักไอ เพื่อไม่ให้ปลดปล่อยไอออกสู่อากาศ แล้วก็ต้องมีระบบที่นำไอ กลับไปเผาไหม้ ครับ ไม่ใช่ปล่อยออกมาเฉยๆนะในถังน้ำมันเนี่ยก็จะมีไอน้ำมันเชื้อเพลิง เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา นะ ก็จะต้องมีระบบตัวนี้เป็นคอยจัดการ เพื่อไม่ให้ปลดปล่อยหรือปล่อยไอน้ำมันออกมาเฉยๆซึ่งก็เป็น อันตรายทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็ทั้งผู้ใช้งานรถยนต์เองเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะติดไฟได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ secondary air status นะครับหัวข้อที่ 2 เกี่ยวกับระบบอากาศ สำรองอากาศที่ 2 secondary primary ก็คืออากาศที่ดูดเข้าทางท่อ ID โดยตรง ผ่านไส้กรองอากาศ เข้ามาทางท่ออากาศ แล้วก็เข้าที่ท่อร่วม นะครับ ก็เป็นระบบอากาศ ดูดอากาศเข้าไปนะครับเขาเรียก primary ส่วน secondary เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีสำหรับรถเมืองร้อน แต่สำหรับรถเมืองหนาวเนี่ยก็จำเป็นต้องมี นะฮะ และเหตุผลหนึ่งเนี่ยครับที่เขาใช้ระบบอากาศสำรองเนี่ยก็คือต้องการที่จะ บำบัดออกไซด์ของไนโตรเจนซึ่งเป็นก๊าซพิษ นะครับ หรือที่เรียกกันว่า NOx นะครับ NOx ตัวนี้จะเป็นก๊าซพิษเป็นอันตรายจะเกิดขึ้น ที่ อุณหภูมิเผาไหม้สูงๆประมาณ 1,300 ถึง 1,400 องศาเซลเซียส ทีนี้วิธีหนึ่งที่จะทำให้มันลดอุณหภูมิเหล่านี้ลงได้เนี่ยก็คือต้อง เอาอากาศ เสริมเข้าไป ในระบบการเผาไหม้ ก็จะทำให้อุณหภูมิตัวนี้ลดลง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ การนำเอาไอเสียกลับไปใช้หรือ EGR ก็จะทำให้ อุณหภูมิการเผาไหม้เนี่ยลดลงได้เหมือนกันก็จะลดการเกิดนอกได้เช่นกันนะครับ หัวข้อถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ Oxygen Sensor Monitor ก็จะเป็นระบบตรวจตานะครับ Monitor แปลว่าการเฝ้าระวังการตรวจตา การสอดส่อง นะครับ อย่างเราปภ.นั่งดูกล้องวงจรปิดที่จออย่างนี้เขาก็เรียกมอนิเตอร์นะ จอนั้นก็เรียกมอนิเตอร์เรียกใช้แทนชื่อจอก็ได้นะครับมอนิเตอร์นะครับแล้วการเฝ้าดูเฝ้าระวัง ก็เรียกว่ามอนิเตอร์ได้เหมือนกันฮะ ก็เลยใช้คำว่ามอนิเตอร์เป็นตัวเสริมเข้ามาตรงนี้ฮะเพื่อเป็นการ เขาเรียกว่าการเฝ้าดูเฝ้าระวัง ในเรื่องของออกซิเจนเซนเซอร์ นะฮะเพราะว่าออกซิเจนเซนเซอร์เนี่ยจะเป็นตัวหลัก ในการ จัดการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงของระบบเครื่องยนต์เบนซินเป็นหลัก เนื่องจากว่าที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใส่ใจในเรื่องของออกซิเจนเซนเซอร์ถ้าเป็นส่วนใหญ่ นะก็จะแตกต่างกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่ไม่มีตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีก็ว่าออกซิเจนเซนเซอร์มันมีส่วนยังไง นะครับเกี่ยวข้องกับการฉีดจ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยยังไงนะครับ หัวข้อถัดมาจะเป็นเรื่องของ component monitoring นะครับ ตรงนี้ใช้คำว่า monitoring ก็คือ monitor อันเดียวกันนะครับ คือการ monitoring คือการสอดส่องดูแลเช่นกันนะครับ อันนี้คือการสอดส่องดูแลในส่วนของส่วนประกอบต่างๆ ซึ่งไอ้ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยก็จะมีนะครับ มีเรื่องของอะไรบ้างนะครับ เรื่อง misfire เรื่องของระบบสถานะเชื้อเพลิงเนี่ยตัวนี้ครับ แล้วก็เรื่องของ comprehensive นะครับ อุปกรณ์ ส่วนควบที่ทำให้เกิด การทำงานที่สมบูรณ์เรียกว่า comprehensive ตัวนี้นะครับนะ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเรื่องของ oxygen sensor monitor เหมือนกันนะเป็นแล้วก็มี catalytic heat catalytic นะครับ evap อากาศ secondary มาอีกแล้วนะครับ EGR PCV นะครับ AC thermostat monitor on board นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดรายละเอียดกันนะครับ ในตัวพวกนี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ component monitoring นะครับ ที่จะแบ่งเป็น 2 ส่วน นะครับ ก็จะมีส่วนแรกนะครับ เป็นส่วนของ continuous monitor ตรงนี้ คำว่า continuous ก็คือต่อเนื่อง นะ อันนี้คือไม่ต่อเนื่อง ทีนี้มันต่อเนื่องยังไง ก็คือว่าใน 1 วินาทีเนี่ย จะทำการตรวจสอบไอ้ระบบเหล่านี้2ครั้ง เวลาผ่านไป1วินาทีเนี่ยครับ คลิกหนึ่งนะครับ ก็ตรวจสอบ 2 ครั้ง คือ scan time ตรวจ 2 ครั้ง ตรวจสอบในเรื่องของระดับของสัญญาณเนี่ยสามารถทำได้อยู่แล้วนะฮะสองครั้งต่อวินาทีเนี่ยถือว่าเป็นค่าที่หยาบมาก นะครับ ก็มีอะไรบ้างที่ต้องตรวจสอบลักษณะเช่นนี้นะฮะก็มีในเรื่องของ misfire คือการจุดระเบิดพลาด นะ misfire ก็พอจุดระเบิดพลาดไม่ถูกจังหวะที่ถูกต้องของเครื่องยนต์เนี่ยมันจะทำให้เกิดมลพิษเยอะ เกิดการไอปลดปล่อยไอเสียออกมามาก เกิดน้ำมันมากเกิน มีคาร์บอนมากเกินไป หรือมีน้ำมันเหลือมากเกินไปอย่างเงี้ยนะครับ หรือมีน็อก จะเกิดจากการจุดระเบิดที่ไม่ถูกต้องด้วยเช่นกันนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของระบบเชื้อเพลิง พูดถึงเรื่องของ short term fuel trim long term fuel trim นะครับ trim นี่คืออะไรครับ trim เนี่ยแปลว่าการขลิบการแต่ง การตัดแต่งกิ่งไม้ต้นไม้เนี่ยคือเรียกว่า trim เหมือนกันนะการฉีดจ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยก็ใช้คำว่า trim ก็คือปรับแต่งให้ดีที่สุด อยู่ในย่านที่ดีที่สุดที่ เครื่องยนต์เดินแล้วดีที่สุดมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ก็ เขาเรียกว่า stoi จุด stoi นะ stoichiometric นะครับอัตราส่วนผสมก็คือ 14.7 ต่อ 1นะไม่ว่าจะเป็นเบนซินหรือดีเซล อัตราส่วนจะใกล้เคียงกันนะครับ ทีนี้มาดูไอ้ตัวคำว่า1ทริปเนี่ย นะฮะ มันเป็นยังไง มีแดงๆโผล่มาทั้ง 3 อัน1ทริปฮะทริปหนึ่งนี่เป็นยังไงครับ ก็คือสตาร์ทเครื่องแล้วก็วิ่งรถไปขับรถไป ขับไปจนถึงเงื่อนไขของรถรุ่นนั้นๆยี่ห้อนั้นๆนะครับ จะไม่เหมือนกัน สมมุติว่ายี่ห้อหนึ่งกำหนดว่าต้อง สตาร์ทเครื่องแล้วก็วิ่งที่ความเร็ว 80 คงที่ 5 นาที อุณหภูมิน้ำต้อง 85 องศาเซลเซียสขึ้นไป ต้องมีการเหยียบเบรกเท่านั้นเท่านี้ครั้งตำแหน่งคันเร่งต้องอยู่กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือการขับปกตินั่นแหละครับ คือถ้าขับประมาณสัก 10 กิโลเนี่ยในสภาพของอากาศบ้านเราเนี่ยก็คือ เข้าสู่เรื่องเหล่านี้ละ คือเข้าสู่ในเกณฑ์ของที่จะ เขาเรียกว่าเป็น closed loop ละ นะฮะ พูดง่ายๆคือรถต้องอยู่ในสถานะ closed loop เดี๋ยวจะพูดต่อไป closed loop นั่นคืออะไรนะครับ ก็คือขับปกติในสภาพอากาศบ้านเราเนี่ยอุณหภูมิสูงๆอย่างเงี้ยครับขับวิ่งไป 5 กิโล 10 กิโลเนี่ย รถเข้าสู่เงื่อนไขละ ผ่านเงื่อนไขที่เราจะเรียกว่า1ทริปละ ทีนี้ขับไป เราสมมุติว่าขับไปสัก 10 กิโลนะครับขับไปแล้วก็ไปจอดที่ทำงานระดับเครื่อง นะครับ นั่นนะครับคือ1ทริป สตาร์ทแล้วก็ขับไปจนถึงเงื่อนไขต่างๆที่เขากำหนด แล้วก็ดับเครื่องก็1ทริป อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็น2ทริปนะก็ทำลักษณะเช่นนั้นนะครับ2ทริป แต่สำหรับเมืองหนาวเนี่ยครับก็จะเป็นอะไรที่น่ากลัวเหมือนกันเพราะว่ากว่าจะถึงอุณหภูมิทำงานเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานิดนึง นะเพราะฉะนั้น1ทริปของเขาเนี่ยอาจจะต้องขับไกลพอสมควรนะครับไม่ใช่5กิโลหรือ10กิโลแบบบ้านเรานะครับ นี่เราก็จะพูดเน้นในเรื่องของบ้านเราเป็นหลักนะครับ นะฮะ ทีนี้ทำไมต้อง1ทริป สังเกตไหมครับเวลา รถเรามีปัญหาเนี่ยสมมุติว่าเป็นรถที่ใช้แก๊ส สตาร์ทเครื่องขึ้นมาปุ๊บมีไฟโชว์ขึ้นมาเลยติดนะครับ แล้วพออ่านโค้ดได้ปุ๊บบอกว่าเชื้อเพลิงบางสมมุตินะครับ แล้วอีกสมมุติอีกเรามีเครื่องสแกนเครื่องวิเคราะห์อยู่แล้วก็เสียบปลั๊ก OBD2 เข้าไปแล้วก็ทำการเคลียร์โค้ด เคลียร์ปัญหาให้เรียบร้อยนะครับไฟก็ดับ แล้วเราก็ขับไปใช่ไหมครับระหว่างที่ขับเนี่ยมันจะไม่ติดขึ้นมานะครับ มันก็ขับไปได้เรื่อยๆ เมื่อใดที่ถึง1ทริปนะครับดับเครื่องยนต์นะครับ นะ สมมติไปถึงที่ทำงานแล้วแล้วก็ ดับเครื่องทำงานจนถึงตอนเย็นสตาร์ทขึ้นมาใหม่ นะครับไฟก็จะติดช่วงนั้นแหละครับ ก็คือเมื่อกี้มันครบ1ทริปไปแล้วที่เราขับไปที่ทำงาน นะครับพอสตาร์ทขึ้นมาใหม่ก็คือมันตรวจสอบไปแล้วว่าไอ้นี้มีปัญหา ช่วงระหว่างขับรถไปนะครับมีปัญหาว่าเกิดการฉีดเชื้อเพลิงผิดพลาดนะครับหนาไปบางไป นะฮะ มันก็เลยโชว์ขึ้นมาครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจเอ๊ะทำไมไฟโชว์ไฟโชว์อ๋อมันเกิดจากตรงนี้มันคือ1ทริป แล้วบางตัวทำไมมันไม่โชว์อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันอาจจะเป็น2ทริปอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างตัวล่างเนี่ยครับ ถ้าเป็นเรื่องของ EGR เงี้ยมันก็ต้องใช้ถึง2ทริป2ครั้งครับถึงจะโชว์นะครับ ทีนี้ไอ้ short term fuel trim long term นะ short term พูดง่ายๆนะครับก็คือการฉีดจ่ายเชื้อเพลิงณเวลานั้นๆนะครับเอาสัญญาณจากออกซิเจนเซนเซอร์นะมาเป็นตัวปรับแต่งการฉีดเชื้อเพลิงหนาบางหนาบางสลับกันไป ส่วน long term เนี่ยก็คือการกำหนดคำนวณล่วงหน้า สมมุติว่ารถฉีดเชื้อเพลิงบางในขณะนี้นะครับ ไอ้ตัว long term เนี่ยก็ต้องคำนวณล่วงหน้าไว้เพื่อให้มันฉีดหนาขึ้น นะเพื่อให้ไอ้ short term เนี่ยทำการปรับตัวให้หนาขึ้นพูดง่ายว่าไอ้ตัวเนี้ยเหมือนเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ส่งสัญญาณล่วงหน้า คำนวณล่วงหน้าไว้ ให้ short term ทำการฉีด ให้ได้ตามที่มันต้องการเหมือนเป็นการชดเชยนะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือ short term fuel trim นะครับ ดูอันล่างนะครับจะชัดนิดนึง ไอ้ตรงคำว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ นะก็คือ 14.7 ต่อ 1 นะครับคือ 0 ตรงนี้เป็น 0 ตรงนี้ 8.6 แล้วก็ตรงล่างนี่ติดลบนะครับ ด้านบนนี้คือฉีดเชื้อเพลิงบางนะครับอยู่ในโซนบางช่วงแรกๆตอนนี้นะครับ นะ ไอ้ตรงนี้คืออัตราส่วนอากาศต่อเชื้อเพลิง นะครับอากาศ 14.7 เชื้อเพลิง 1 ส่วน นะครับ ถ้ากรณีที่มันบางนะครับก็คืออากาศมันเยอะถูกไหมครับ อากาศมันเยอะก็มันก็เลยให้เป็นมีค่าเป็นบวกสมมุติให้มันมีค่าเป็นบวก แต่ถ้าอากาศมันน้อยนะครับมันก็เลยให้มีค่าเป็นลบคือสมมุติให้มันมีค่าเป็นลบ นะครับ ตรงเนี้ย ก็คือมันมีความหมายว่าอากาศมันน้อยเชื้อเพลิงมันฉีดเยอะนะครับเรียกว่ามันหนาตรงนี้ครับนะครับ rich ตรงนี้เรียกว่า lean L E A N rich อันเนี้ย R I C H แปลว่ารวย แปลว่าร่ำรวยคือฉีดเชื้อเพลิงมันจะเยอะรวย แต่ตรงนี้ไม่เรียกว่า poor นะครับนะเรียกว่า lean นะครับเพราะว่าจริงๆคำตรงข้ามกับคำว่า rich มันคือ poor poor ที่แปลว่ายากจน แต่มันไม่ใช่คำนั้นไม่ใช้นะใช้คำว่า lean นะในทางเครื่องจักรใช้คำว่า lean นะครับตรงเนี้ยมันก็ฉีดเชื้อเพลิงบางเห็นไหมฮะบาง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 เนี่ยครับก็พยายามจะปรับแต่งให้เข้าใกล้ใกล้ศูนย์ค่าศูนย์คือค่าตรงนี้คือค่าที่ดีที่สุดนะ รถทุกคันเนี่ยต้องฉีดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะออกแบบมาเพื่อให้การฉีดเชื้อเพลิงเนี่ยฉีดให้ได้ค่าที่ดีที่สุดของมันคือตรงนี้ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยโลกแห่งความจริงมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าออกซิเจนเซนเซอร์เนี่ยกว่ามันจะรับสัญญาณแล้วมันส่งมาที่กล่อง ECU นะครับ ก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับพอใช้เวลาแล้วกว่าไอ้ตัวหัวฉีดหรือตัวกล่อง ECU สั่งสัญญาณไปที่หัวฉีดกว่าหัวฉีดมันจะฉีดนะครับ มันก็ใช้เวลากว่าไอเสียมันจะไหลออกมาจนถึงตัวออกซิเจนเซนเซอร์มันก็มีเวลานะครับเขาเรียกว่า lag time มันก็เลยไม่สามารถที่จะทำให้มันเป็นเส้นตรงได้แบบนี้เพราะมันไม่มีอะไรที่มันตอบสนองได้เร็วขนาดนั้นนะครับ สำหรับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่มันใช้สมองกล 32 บิต 64 บิตที่มันโฆษณากันเนี่ยนะครับ มันก็มีส่วนทำให้การคำนวณการฉีดจ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยมันทำได้เร็วขึ้น เพราะว่าการเคลื่อนที่ของข้อมูลการส่งถ่ายข้อมูลมันเร็วขึ้นนะครับ การคำนวณมันเร็วขึ้น มันก็คือทำการฉีดได้อย่างละเอียดแม่นยำ นะครับเป็นกราฟลักษณะแบบนี้นะครับ แบบที่สลับขึ้นลงเป็นฟันปลาแต่ว่าละเอียดถี่ยิบเลยก็คือดี แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยมันไม่ละเอียดแบบนี้มันหยาบบางทีกราฟมันหยาบขึ้นลงขึ้นลงจริงแต่ว่ามันหยาบ แล้วก็เป็นการคำนวณของสมองกลในรุ่นเก่าๆรุ่นใหม่ก็จะวิวัฒนาการเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ทีนี้ ดูนะครับตรงนี้บางมาสักพักหนึ่งนะครับ มันก็หนานะครับแต่ว่ามันตรงนี้จะดีหน่อยในโซนนี้นะครับ เห็นไหมครับมันค่าเฉลี่ยมันจะเข้าใกล้ตรงนี้เส้นประตรงนี้ ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยที่ดีที่สุด นะในทางทฤษฎีนะครับ นะก็คือการฉีดจ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยทำให้ได้ตามค่าตามทฤษฎีเนี่ยครับก็คืออัตราส่วนตรงนี้แต่จริงๆมันเป็นไปไม่ได้ครับ ดูนี้นะครับค่อนข้างจะหยาบนิดนึงอันนี้เราขยายกราฟมันออกมาก็เลยเป็นแบบนี้นะดึงมันออกมา ดูตรงนี้นะครับนี่คือศูนย์ที่ดีที่สุด ตรงนี้เห็นไหมครับฉีด บางหนาบางหนาบางหนาขึ้นไปอย่างเงี้ยอย่างนี้คือดีมากเลย นะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยเนี่ยมันก็คือตรงนี้ตรงเส้นเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ ก็คือศูนย์นะครับมีหนาบางหนาบาง บวกลบบวกลบสลับกันไปแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ด้วยก็คือบวกลบเนี่ย จริงๆก็คือยอมให้ได้เหมือนกันให้ฉีดหนาฉีดบางเนี่ยยอมให้ได้แต่ว่าต้องไม่เกินบวกลบ10อันนี้คือบางแค่3หนาก็แค่ลบ3นะครับก็คือดีอย่างเงี้ยดีมากเลยมันไม่มีทางที่จะเป็นศูนย์ได้มันก็บวกลบ3เนี่ยก็ จัดว่าดีมากๆแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ขึ้นไปนิดเดียว 2.3 นี่ก็ขึ้นลงมาไม่เยอะนะครับไม่ใช่ 3.9 นิดเดียวเองนะครับ ทีนี้กลับมาดูอันนี้นะครับอันนี้เป็น short term แล้ว long term เป็นยังไงอะครับผมจะสมมุติว่าไอ้ตัวสีน้ำเงินเนี่ยเป็น long term นะครับ สมมติว่า short term ในทำการฉีดเชื้อเพลิงเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฉีดอยู่เท่าไหร่อะครับดูจากกราฟตรงนี้0 1ก็ประมาณสัก เกือบ2นะครับประมาณนั้นนะครับฉีดบางอยู่ อันนี้สมมุติว่าเป็น short term นะครับ long term ก็บอกว่าเอ๊ะฉีดบางฉีดบางไปนะ long term ก็พยายามจะปรับให้มันติดค่าติดลบนะครับ นะก็คือ long term เนี่ยจะพยายามจะชดเชยมันคือสั่งบอกล่วงหน้าว่า ให้ฉีดให้หนาหน่อย เพื่อที่จะดึงกราฟเนี่ยมันลงมาให้อยู่ตรงเส้นปะตรงนี้ให้ได้ ครับ นะนี่คือความหมายของ long term นะครับแล้ว long term มันจะไม่ขยับ ละเอียดแบบนี้ นะครับ อันนี้คือ long term ก็คือพยายามจะดึงไอ้ตรงเนี้ย ให้มันลงมาอยู่ตรง เส้นที่ดีที่สุดให้ได้ ครับหรือมันฉีดอยู่หนาไปไม่ใช่หนาไปอยู่ในเกณฑ์หนา ไอ้ตัวนี้ก็ต้อง long term ก็ต้องฉีดสั่งฉีดให้บางไม่ใช่ฉีดนะมันสั่ง คือมันคำนวณล่วงหน้าบอกว่าต้องเป็นบางแล้วก็เป็น pattern ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ แล้วในที่สุดไอ้ตัวสมองกลเนี่ยของ Short term เนี่ยก็จะทำการฉีด ชดเชยมาให้มันอยู่ค่าตรงเนี้ย ตรงค่าตรงประมาณตรงศูนย์เนี่ยครับนะก็คือค่าใกล้เคียงนี้คือฉีดให้ดีที่สุดว่างั้นเถอะโดยการชดเชยของ long term เป็นตัวสั่งการนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราพักนิดนึงนะครับตรงนี้